ชีวิตเอาจริงนะพี่น้อง คนเราเนี่ย รู้นะทั้งๆที่ว่าถ้าเราไม่ไปคิดแล้วไปกังวลไปห่วงคนอื่นเนี่ยแล้วเราจะไม่ทุกข์ อืมแต่ก็อดบ่ได้หรอกอืมคำว่าครอบครัวนี่แหละอันเนี้ยเนาะพูดคุยความรู้สึกแท้ๆเลย อดบ่ได้หรอกเพราะอะไรรู้บ่ สื่อกลางระหว่างอืมเมียฝรั่งกับครอบครัวทางไทยหัวใจก็คือแม่เด้อ อีหลี <laughs> อันนี้คุยกันหมาดๆวันนี้นะความทุกข์ของพ่อแม่นะคะเออเนาะอ่าบ่สบายใจจากเรื่องคนนั้นออกเรื่องคนนี้นะคะห่วงคนนั้นนะเออแต่คนนี้ก็บ่ฟังดื้อรั้นอยากอยู่ในขอบเขตผู้เฒ่าเนาะกาสิพำแล้วเว้ากับไผบ่ได้ก็เว้ากับเฮา อ่าอ่าผู้เป็นคนอยู่ไกลเนาะหลายๆคนเป็นคือยายจ๋าบ่นะก็จะมาเหมือนนี้แล้วเนาะแล้วทีนี้ในความรู้สึกเพิ่นนะก็ห่วงไปหมดเคลียร์ไปหมดการพูดคุยกับเฮาก็เลยมีแต่เรื่องทางเมืองไทย เรื่องพี่เรื่องน้องเรื่องทุกๆคนที่ห่วงแต่คนอยู่ไกลมักบ่ค่อยเห็นคุณค่าของผู้เฒ่าอันเนี้ยบางครั้งก็น่าสงสารผู้เฒ่านะบางครอบครัวพ่อแม่ห่วงใหญ่สุดๆอืมเนาะมีความอบอุ่นแต่ลูกอะพอโตหรือมีครอบครัวไปรู้แหละว่าเหนื่อยสำหรับยายจ๋าเข้าใจทุกคนนะคะแต่เพียงแค่เวลาเศษเสี้ยวเนาะที่แวะมาหาใส่ใจถามไทยแดเนาะด้วยความรู้สึกที่ว่าผู้เฒ่าอยากได้ความอบอุ่นนอกเหนือจากการต้องโทรเอิ้นคนนั้นเรียกคนนี้อืมผู้เฒ่าก็รู้สึกว่าเป็นภาระของพ่อลูกลูกถึงแม้จะอยู่กันหลายคนความรู้สึกน้อยใจก็มีความรู้สึกของลูกก็สิบ่นอีกมุมนึงคือว่าโอ้ก็เมื่อยเดะเฮ็ดงานเดะ เป็นอย่างกระโทรมาแม้ความคิดแบบง่ายๆแต่ยามลำบากแล้วนี่บ่พ้น คนเฒ่านะคะอันเนี้ยบอกเลยว่าครอบครัวผู้ใดเป็นแด่เนาะยายจ๋านี่บอกตรงเลยว่าสงสารนะคะสงสารยายเนาะในความรู้สึกของผู้เฒ่าที่หงอยเหงาเมื่อก่อนเพิ่นมีพ่อเพิ่นก็สิมีความอบอุ่นอืมมีความอบอุ่นหน่อยเพราะว่าผัวเมียจะอยู่ด้วยกันตลอดถึงจะทะเลาะกันกัดกันจมฟันก็ยังเป็นครูที่ดูแลลูกเต้าพอเขามีครอบครัวไปเขาก็จะไปดูแลครอบครัวเขาและภาระหน้าที่ของเขาเนาะแล้วมันก็กลายเป็นคำว่าลืมอืมและนิสัยของคนแก่บางทีก็เหมือนกับทำแข็งเกินไป เนาะอืมจู้จี้คำพูดนะคือห่วงนั่นแหละแต่ว่าลูกจะมองว่าจู้จี้เหมือนยายจ๋ากับลูกเนี่ย <laughs> นะทีนี้มันกลายเป็น เราคนนอกนะมองอย่างเข้าใจ แต่คนใกล้เนี่ย เอาจริงๆเราฟังแล้วเราก็ต้องนิ่ง เราจะไปพูดดึงคนนั้นมาใส่ซ้ายดึงคนซ้ายไปใส่ขวานะจัดแจงผู้นั้นผู้นี้ไม่มีความสามารถจริงๆมีอย่างเดียวนะอันนี้พูดเฉยๆเปรียบเทียบนะฮะนอกจากเฮาสิเอิญรวมมาแจกเงินสั่งสั้นนะอันนี้พูดเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตมันบ่ได้พอนะฮะอืมสมมติเนาะว่าให้กันครั้งหนึ่งมันบ่ได้พอที่จะมาจุนเจือแล้วกอดกันไว้ได้ตลอดเวลาอ่ะเข้าใจยายจ๋าเนี่ยเข้าใจนะคะในมุมมองบางทีผู้เฒ่าก็คิดหลายอืมแต่ก็จริงๆแล้วคนรอบข้างก็แบ่งเจียเวลาวนเข้ามาหาแค่นั้นนิดๆหน่อยๆกับบ่ค่อยอยากทำเด้เวลาทุกคนมีค่านะคะยามลำบากมาอืมเดินเข้ามาซอยได้นั่นก็แค่นั้นเพียงครั้งคราวแต่ถ้าบ่ได้ก็บ่ใส่ใจผู้เฒ่าเลยก็น่าสงสาร นะหัวใจเล็กๆต้องการเพียงแค่ความอบอุ่น อืมแต่อบอุ่นนั้นก็หาได้ยากเย็นกับคนใกล้ตัวแต่บางทีเราก็มองอีกมุมนึงว่าถ้าเรียกร้องจนเกินไป นะเออ เขาก็สิรำคาญเอาบ่รู้ค่อยสิจูนทางใดพี่น้องเออนะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยว่าบ่ออกอืมเหตุผลทุกคนมีและก็เข้มแข็งด้วยนะเด็ดด้วยนะแต่ละคนเนี่ยอืมเด็ดด้วยนะฮะไม่เคยที่จะแพงรับปากนี่ง่ายนะคะครับครับครับจ้าจ้าจ้า แต่การกระทำนี่บอกเลยว่าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโชคดีกับสิ่งที่หวัง เหนื่อย อย่างว่า จากสิวาสังใดหนีบ่พ้นกับความห่วงใยอืมแต่ก็ต้องปล่อยไปเนาะ ตามสถานการณ์ทุกชีวิตต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง มันจัดแจงผู้ใดบ่ได้อีหลี ผู้ใดเป็นอย่างนี้แด่นะสงสารนะสงสารผู้เฒ่า แต่ก็เว้าบ่ได้ได้แค่นี้